อุ้ยเบาๆลูกมันเจ็บ ไม่เอาค่ะ ยูจินยูจินร้องไห้จะเอาอะไรคะ อุ้ยอีกแล้วนะ น่ะ งั้นเดี๋ยวแม่เก็บเสื้อผ้าไปนอนบ้านคนอื่นละ ดูอยู่กับพี่บีนะ บีเก็บเสื้อผ้าให้หน่อยยูจินตีพี่
ได้เลยค่ะหนึ่งนาทีเสร็จค่ะ
โอเคค่ะ หยุดยูจินหยุดค่ะ พี่บีปิดไฟ ปิดไฟมืดเลย ปิดไฟมืดทั้งหลังเลย จนกว่ายูจินจะขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ปิดเลยบี ปิดด้าน
ขอโทษค่ะ
ปิดปิดอันที่สองด้านขวา
ไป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 ขอโทษแล้ว
ให้ยกมือไหว้ขอโทษก่อนแล้วค่อยเปิด ปิดเลย อันที่สองด้านขวา
ขอโทษค่ะ
ไหน ขอโทษยังไง จะตีแม่อีกไหม พูดค่ะ
ไม่เอาอีกแล้วค่ะ
งั้นเรากระเป๋าผ้าไปเก็บนะคะ
ค่ะ ขอโทษแล้วใช่ไหม
ค่ะ มันใช้ไม่ออกอ่ะ
อุ๊ย
ไหนดูสิคะ
ทำไมน้องยูจินนิสัยไม่ดี อย่าตัดสินจากแป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะ
พี่บีเอา
เด็กทุกคนมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงค่ะ การที่เด็กตีคนอื่น หน้าที่ของพ่อแม่ก็คือสอนเขาค่ะ อีกอย่างคือ เด็กทุกคนสอนได้ อย่าตัดสินแค่อะไรที่เห็นเพียงแค่แป๊บเดียว เราเองเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราทำเราตีคนอื่นนั่นแหละ เราเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่เด็กเขาก็คือเด็ก
มันไม่ออกเลย
ออกแล้วค่ะไม่ติดแล้ว
อยู่ที่เราสอน
ไม่เอา
หมอให้ กินน้ำไหมไม่ให้กินค่ะ
รู้แต่ว่าเป็นทีมที่เขาเป็นผู้ชายเยอะๆค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นผู้หญิงผมสีม่วง
ค่ะ สิ่งที่เราต้องสอนเด็กคือถ้าเขาทำผิดเราต้องสอนให้เขาขอโทษ แล้วก็เราอาจจะมีบทลงโทษให้เขา แต่บทลงโทษต้องไม่รุนแรง แล้วก็ต้องไม่ใช้อารมณ์ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเขาจำทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็แล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะคะ ว่าแต่ละบ้านจะสอนกันยังไง แต่ว่าบ้านเจนนี่เป็นอย่างนี้ บ้านเจนนี่คือ ไม่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ พยายามไม่ขึ้นเสียง เพราะว่าการสอนอะ เรามองว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นเสียงเสมอไป แต่อาจจะมีเลเวลโทนเสียง นึกออกปะ ยูจินดื้อไหมคะ
อืมค่ะตอนในเห็นเขาแต่งสีอะไรด้วยอ่ะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าไหน
นี่ค่ะ
เขาแต่งเขาแต่งสีเหลืองตรงไหน
ได้หมดเลยค่ะลูกค่ะ
ไหมคะเขาแต่งสีเหลืองตรงไหน
สีเหลืองตรงไหนก็ได้ตรงนี้ไหม ตรงจมูกตรงนี้
ไม่ใช่เขาแต่งหน้าสีเหลืองตรงไหน
เนี่ยเขาก็เรียงเลย เขาก็จะเริ่มจากสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีนี้เลย เรียงมาเลย ตึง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  เข้าใจไหมคะ
อันนี้ทาตรงไหนสีนั้นน่ะ
ตรงนี้
อยู่ๆทาแล้ว
อ่ะแล้วหนู แล้วแม่จะรู้ไหมคะว่ามันทาตรงไหน
ว่ามันทาแม่ให้ว่าให้ฟังหน่อยว่าอะไรเขาแต่งตัวไหนกันด้วย
ข้างตาตรงนี้ไหม
ไม่ใช่แม่เขาแต่งตัวไหนกันด้วย
แม่ไม่รู้ แม่จำไม่ได้
ไม่เอาอ่ะแม่
ก็เราไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนคนอื่นนี่คะ
ไม
เราก็สามารถที่จะคิดแล้วก็ออกแบบบนหน้าเราได้เลย
่
มันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะอาจจะมีคนอยากแต่งตามยูจินก็ได้
ไม่ได้แม่มา
สีเหลืองเหรองั้นถ้าแม่บอกอยู่ยูจะเชื่อไหม
เชื่อ
งั้นก็สีเหลืองแต่งตรงนี้ อ่ะ เริ่มเลย
เขาชินดังแต่งตรงนั้น
ได้ค่ะ
ที่หลังแบบนี้นะ
ค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เขาจะมีน้องใช่ไหม เขาก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึง เพราะว่าจากที่เขาเคยได้รับความรักคนเดียวอ่ะ
อายุ
พ่อกับแม่ก็ต้องดูน้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเจนนี่มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้กันทั้งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเจนยิวหรือยูจินเองก็ตาม เพราะฉะนั้นก็เอาแต่ด้วยความที่เราอยู่กับโซเชียลใช่ไหม เราก็ต้องไลฟ์สดขายของมันก็แน่นอนที่จะมีดราม่าเกิดขึ้นได้ แต่ว่าสุดท้ายอะค่ะ ก็อยากให้มองกันที่หลักความเป็นจริงว่า ไม่มีอะไรง่ายและได้ดั่งใจทุกคนเสมอไปสำหรับเจนนี่เองเราก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะแบบเลี้ยงลูกเก่งมาตั้งแต่แรก เจนนี่ก็เพิ่งมีลูกสองคนครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เจนนี่จะทำให้ดีที่สุดคือการเลี้ยงดูเขาสองคนให้ดีที่สุด
มันมีคะ เขาแต่งตรงไหนเขาเอาสีไหนกันด้วย
ม่วง
ม่วงแล้วเขาม่วงตรงไหน
ม่วงตรงใต้ตา
ได้ดาวตรงใช่ไหม
ใช่ลูก
เขาไม่ใช่แบบนั้น
เอาแล้วหนูถามแม่ทำไม ถ้าแม่บอกแล้วหนูไม่เชื่อ เอาสีม่วงตรงไหน
สีม่วงตรงไหนแม่
สีม่วงตรงจมูก ตรงนี้
ใช่
อ้าวแล้วหนูถามทำไมก็แม่บอกหนูก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่
ดูน้องกิฟ เอ็ม ยู ที ด้วยนะทุกคน
ไม่มีหายอยู่ดูว่าไอ้แต่ตรงแม่อันนี้
นั่งดูตรงนี้ได้เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูค่ะ พี่บีค่ะ เปิด iPad ให้ยูหน่อยค่ะ
แบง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  เว้ย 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 โอ้ย
อาหารหิว
ใจของแม่
เหม็นอือเด็กจังเลย
ชาร์จแบตแป๊บนึงได้ไหมคะแบตหมด
มีเด็กๆอือปั๊มนมไหมพี่เจนปั๊มทุกสามชั่วโมงค่ะ
พี่มีชาร์จอยู่เอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวแบตเต็มแล้วพี่ให้
ที
โอเคค่ะ
ทำไมมันที่ตั้ง
เดี๋ยวเจนนี่เช็ดอือน้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ที่ตั้ง มันนั่งเก้าอี้อยู่อ่ะ